มาติดตามรายงานพิเศษกันบ้างนะคะ จากตอนที่แล้วค่ะ เราได้ติดตามมูลนิธิ The Build นะคะ ลงไปยังพื้นที่หมู่บ้านพะละอึชายแดนไทยพม่าค่ะ ก็ไปทำความรู้จักกับผู้คนในพื้นที่แห่งนี้กันไปแล้วนะคะ วันนี้รายงานพิเศษ The Build ตอนที่ 2 ค่ะ เราจะนำเสนอเรื่องราวของการทำงานของน้องๆในมูลนิธินะคะ เพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้กับเพื่อนๆในถิ่นทุรกันดารภายใต้โครงการ The Build ปลูกความรู้สู่ปัญญาสายสัมพันธ์สายน้ำสองประเทศติดตามจากรายงานกันค่ะ
จากตอนที่แล้วเมื่อคณะเยาวชนนานาชาติจากมูลนิธิ The Build ได้เดินทางร่วมกับทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก ผ่านลำน้ำสาละวิน สู่หมู่บ้านพะละอึ บริเวณที่สองลำน้ำเมยกับสาละวินมาบรรจบกันณจุดที่เรียกว่าศพเมย ภารกิจที่หมู่บ้านนี้ของมูลนิธิ The Build หรือ Build Foundation คือการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดาร โดยความร่วมมือของกลุ่มทรูและพันธมิตรอีกจำนวนหนึ่ง ในครั้งนี้เป็นการสร้างและมอบอาคารถาวรให้กับศูนย์เรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวง บ้านพะละอึ ริมฝั่งลำน้ำสาละวินที่ยังเข้าถึงได้ยาก นอกจากนี้ยังมีการวางระบบสื่อการเรียนการสอนทางไกล ทั้งอินเทอร์เน็ต และจานรับสัญญาณดาวเทียม พร้อมทั้งมอบและติดตั้งวัสดุ อุปกรณ์ที่จำเป็นทั้งหมดในห้องเรียน เพื่อไว้รองรับเด็กก่อนวัยเรียนที่นี่ ที่มีเกือบ สามสิบ คนในปัจจุบัน
กะเหรี่ยง
อุทานมงคลเจริญฤทธิ์
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงก็บ้านเราก็เป็นกะเหรี่ยงสกอร์นะ
ครูเพียงคนเดียวของศูนย์เรียนรู้ชุมชนแห่งนี้บอกว่า
ต่อต่อต่อ ตลาด
ดีใจกับของขวัญชิ้นนี้ พอเริ่มเป็นห่วงนักเรียนจากอาคารหลังเก่าที่เป็นไม้เนื้ออ่อนและกำลังผุพัง
เด็กที่นี่ก็ เป็นโรงเรียนของไอการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ หรือการศึกษาในอาญาสาย เนื่องจากเด็กอุปกรณ์ในการสนับสนุนก็มีน้อยงบประมาณก็มีน้อยครับ
อืม
แต่ถ้าได้อุปกรณ์เหล่านี้จะก็เด็กคงจะ ได้ศึกษา ด้านวิทยาไอ ไอที่เป็นเทคโนโลยีมากขึ้นครับ
อืม
จากเดิมแบตเตอรี่ไม่พอใช้ครับ
อืม
ใช้ได้ประมาณชั่วโมงเดียว
อ๋อ
เปิดดูสารคดีอะไรก็ไม่ได้ครับ แล้วมีรายการสารคดีของ True Vision ก็น่าจะ
อืม
เด็กน่าได้มีความรู้ และมี คอมพิวเตอร์ที่ให้ มีอินเทอร์เน็ตติดให้ก็จะช่วยสอนเด็กเล็กให้มีความรู้ด้านเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์มากขึ้นครับ
การดำเนินการก่อสร้างใช้กำลังทหารร่วมกับชาวบ้านเป็นหลัก แต่เยาวชนจากมูลนิธิบิวก็ต้องการมีส่วนร่วมในการส่งมอบความสุขในครั้งนี้เช่นกัน งานดำเนินไปตลอดทั้งวันด้วยการทุ่มเททำงานจิตอาสาอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ใครทำอะไรได้ก็ช่วยกัน เพื่อมอบความช่วยเหลือไปสู่ผู้อื่น อย่างไม่แบ่งแยก ไม่ว่าจะเป็นผู้รับหรือจะเป็นใครก็ตาม เช่นเดียวกับกลุ่มอาสาสมัครแพทย์และพยาบาล รวมทั้งทหารพรานที่ขนขบวนมาร่วมในงานจิตอาสาในครั้งนี้เช่นกัน
เราได้รับความร่วมมือทั้งภาค ภาคเอกชนนะครับโดยบริษัททรูวิชั่นนะครับแล้วก็ภาครัฐบาลก็โดยอำเภอสบเมย รวมถึงมีปศุสัตว์อำเภอมีอำเภอสบเมยครับโรงพยาบาลสบเมยก็เข้ามาช่วยเหลือประชาชนแล้วก็หมู่บ้านบริวารในพื้นที่นะครับโดย หน่วยทหารพรานก็จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่นะครับแพทย์ทหารและยังมีชุดตัดผมเคลื่อนที่นะครับแล้วก็เยาวชนจากมูลที่ ดับเบิลยู ซึ่งมาสร้างโรงเรียนนะครับก็ มาช่วยเหลือนะครับมาทำการคัดกรองผู้ป่วยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นภาพที่ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับในในการเข้าช่วยเหลือประชาชนนะครับก็คือทำทุกมิติและมีทุกหน่วยงานนะครับ
ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก มองว่าพื้นที่บริเวณนี้มีหลายมิติทั้งความมั่นคง สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ ควรผลักดันการท่องเที่ยว รองรับการเกิดขึ้นของประชาคมอาเซียนในเร็วๆนี้
ด้านการทหารเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดหมู่บ้าน ซึ่งเป็นเป็นยามคอยเหตุให้เรานะครับให้ดูแลพื้นที่ให้ดีนะครับด้านการศึกษานั้นในเมื่อคนมีการศึกษาแล้วก็จะรู้จักในการพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้นะครับนำไปสู่การประกอบอาชีพของเขาด้านการท่องเที่ยวนั้น ธรรมชาติที่สวยสดงดงามนั้นเราจะทำยังไงให้ให้ตรงนี้ให้ก่อให้เกิดรายได้นะครับด้านของภาคเอกชนนั้นก็คือว่าภาคเอกชนนั้นสามารถที่จะ เล็งเห็นความสำคัญพื้นที่บริเวณแนวชายแดนเนี่ยทำให้ภาคเอกชนได้รับทราบว่ายังมีพื้นที่อีกเยอะบริเวณแนวชายแดนตะเข็บแนวชายแดนของประเทศไทยนั้นที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนนะครับ
ในหลายมิติของพื้นที่สองลำน้ำ บนความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อน และมีประวัติกันมาอย่างยาวนานของทั้งสองประเทศ เมื่อผนวกรวมเข้ากับมิติด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาคนที่ธัญทิพย์เจียรวนนท์พร้อมกับคณะมูลนิธิเดอะบิวที่นำมามอบให้ในครั้งนี้ เป็นเสมือนการเติมเต็มที่เหมาะสำหรับเป็นของขวัญที่สร้างความสุขใจ แก่ผู้ให้และผู้รับในช่วงเวลาดีๆเช่นนี้